อย่ายุกยิกนะเพราะว่าเวลาอัดวิดีโอมันยุกยิกไม่ได้ กดวิดีโอตรงกดยัง
มาเริ่มเบิร์นกันเลย
โฆษณาด้วย โฆษณา เคร้านเคปับไก่นิพา
ร้านเคปับไก่นิพามีพิซซ่าขายด้วยนะคะ เมนูใหม่ค่ะ เจ้าของร้านเป็นคนเบิร์นนะคะ
สั่งได้นะคะ150ค่ะ ปูอัดแล้วก็ไส้กรอก
นะคะ ของยาซับค่ะ
ว่านี่ด้วยเนี่ย
พิเศษค่ะ นี่นะคะ ภาพสูงหน่อยนี่ เกือบสุกแล้วนะคะ
ชิดล่างชิดบนนะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างไม่มีมันไม่ติดชีส
150 บาท คุ้มมากนะคะ นี่นะคะ
หิวถอนเหรอ
นะคะ
กินพิซซ่า สั่งพิซซ่าก็ขายเคบับแต่ว่ากินพิซซ่าไง
โอ้รอด น้ำล้าง
ทำไมยงหลัดนานอ่ะ
อะ ฉันจะทำถ้ามีคนถามหา ฉันจะทำเมนูนี่150มีคนถามหาเมนูที่ฉันลงแล้ว ถ้าเกิดว่ามีคนถามหาเยอะฉันจะสั่งกล่อง ตอนนี้มีไม่กี่คน
เฮ้ย ไปโรงเรียนไหม
ไป นี่ก็ไป
พรุ่งนี้ไปไหม
ไป
โอ้โหสุดยอดเรียนแบบเทคนิคไป3 วันอยู่2 วันไง ใช่ไหม
เรียนตอนนี้เนี่ยต้นม.3เลย
จี้ไม่ได้จี้ได้มั้ง
เรียนทุกวันเลยนี่
ต้องลนแล้วก็ลบ
เรียนทุกวันเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดูอาร์ตรอนั่งกิน
เวลาคอนพูดเลย
ใจเย็นใจเย็น
ให้กินเขาไม่เป็นให้กินชอบให้เดี๋ยวเรากินพิซซ่าไปกับเดี๋ยวให้แบบพิซซ่า
ลนแก้ไม่ได้เดี๋ยวมั่ง
หมาก็เหมือนกันนะก็คนเลยนั่งกิน
จักบาทเองอะ
พี่บีมมานี่พี่บีมพี่บีมมาอยู่ตรงนี้
ยืนทำไม
มานี่แป๊บนึง
ไม่ไป
เร็ว
เขาแพ้คุณ อร่อยอร่อยอร่อยกินเมื่อเที่ยง ได้ยินว่าอะไรแพ้
ใช่
จาก คนโคราช จักบาทเองอะ
อืม ถ้าฉันถามว่าถ้าฉันทำขายเลย50
สำหรับน้อง
150 บาท
โอเคไหม
ปรึกษาคนนั่นไป คนซื้อชีสน่ะ
โอ้ยพอซื้อชีสเขาดีไม่มีปัญหา
เออ ปรึกษาคนนั้น
ขยันเบิด
โรยชีสเพิ่มนะจ๊ะ
โอ้
ให้พ่อสั่งขาตั้งกล้องให้
ฮะ
ให้พ่อสั่งขาตั้งกล้องให้
ยัง
เอาโค้กใส่แก้วให้ไว้เลย
เท่าไหร่วะเดี๋ยวให้
เปิดโค้กใส่ได้ที่ไม่กินเด้อ
ใน Shopee
ให้พ่อดู
พ่อ พ่อมานี่แป๊บนึง พ่อ
เคยทำสเต็กเป็นไหม
สเต็ก เคยทำอยู่แต่ไม่รู้จะถูกใจ
มานี่
หรือเปล่า
ป้าลอมจะดูขาตั้งกล้อง
ถามดู
ขาตั้งกล้อง
หาแกะ
โอ้ยฉันทำไม่อร่อยหรอก
ฮะ
ฉันทำไม่อร่อย
เปิดทั่ว ไม่
เคยทำแค่แบบว่ากินกัน เพราะฉันไม่ได้อยู่แต่อีตำแหน่งนั่นไง
พ่อถือ พ่อถือเร็วๆพ่อ
โอ้ เขาหาใคร ไม่มีญาตินะ ไม่ได้ญาติเขาไม่นะเขาไม่มีญาติมานะคะ
หนูส่งอะไรอ่ะลูก โอ้พิซซ่าอยู่นี่ ไปส่งอะไรก็ไม่รู้
ตาม GPS เคบ้าน
โอเคไหมอาซับ
โอเค
มาตามหาแฟนที่ทำพลาดจากกันนาน
จะพับแล้วนะคะ
ประตูนี้ตั้งแต่เขาจะมาหาใครอยู่น่ะ
มีทิชชู่ด้วยนะคะเช็ดคอ
ไปเคาะประตูถามดีกว่ามั้ง มาหาใครข้าวอ่ะ
เออรถตู้ดำด้วย
เปิดมาแล้ว
ใครมาหาใคร ถ่ายลง
อยู่ไง
นี่นะคะกำลังจัดให้ คุณลูกค้านะคะนี่ค่ะ
อ๋อเลยมาแล้วจ้ะตรงถามร้านค้า บ้านสองชั้นน่ะ ค่ะ มีหลายคนเป็นลูกสาวตะวัน มีที่ไหน
ใหญ่ๆหรือเปล่า
ใครลูกสาวตะวัน
ก็มีใหญ่ๆมีใหญ่น้อย
อ๋อ
มีใหญ่มีปลาใหญ่ปลาใหญ่ไม่ลงหวี เมียลุงหวีแต่อาจจะกลัวเป็นเมียพี่เพ่ง อืม
พี่น้อยเหรอ
อืมก็เป็นเมียพี่เพ่ง
นี่พิซซ่านะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย
นี่นะคะ ถ้ามีคนสนใจนะคะ จะทำเมนูนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ เคปับไก่นิพานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
พวกนี้เป็นรถตู้เมา
มี Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ
ป้ายเหลือง